สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยจะพาเราทุกคนมาหยอดข้าวโพดกันนะครับ ซึ่งที่แปลงแปลงนี้นะครับ ลุงหนุ่ยก็จะทดลองพันธุ์ของ CP ซึ่งมีอยู่สองเบอร์ก็คือ F16 กับ M ยี่สิบหก นะครับ ซึ่งทั้งสองเบอร์นี้นะครับ ก็ปลูกในลักษณะดินที่แตกต่างกันไป ซึ่งแปลงแปลงนี้นะครับ มีลักษณะดินทั้งสองลักษณะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าดินแบบไหนลุงหนุ่ยเลือกใช้เบอร์ไหนนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันครับ ที่แปลงนี้นะครับ ก็มีสองลักษณะดินในแปลงเดียวกันนะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่โคกนะครับ ระบายน้ำได้ดี ส่วนทางดินดำๆด้านนู้นนะครับ เป็นที่ดินดำน้ำซับ เพราะนั้น CP ก็ออกมาสองเบอร์ให้เราเลือกใช้นะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นที่โคกลุงหนุ่ยก็จะเลือกใช้เป็น cp F16 นะครับ ตรงนี้เป็นที่โคกนะครับที่ดอน ส่วนที่เป็นดินดำน้ำซับตรงนี้นะครับ ลุงหนุ่ยก็เลือกใช้เป็น cp M ยี่สิบหก นะครับ ซึ่งทางทางน้องที่เป็นเซลล์บอกว่าตัวนี้นะครับสามารถที่จะสู้น้ำได้ดีหน่อย เราก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะครับเป็น cp M ยี่สิบหก สำหรับด้านล่างที่เป็นดินดำน้ำซับตรงนี้นะครับ ก็จะลองดูนะครับ ระหว่าง M ยี่สิบหก กับ F16 นะครับ ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงระหว่างที่ดอนกับที่น้ำซับนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็ลุยกันนะครับ หยอด เครื่องหยอดก็เครื่องเดิมนะครับ ของอนุสรณ์การช่างจานนอน ส่วนรถก็คันเดิมนะครับ ของลุงหนุ่ยก็เป็น แอล วัน โฟร์วิน นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลุยหยอดกันเลยนะครับ แต่วันนี้ลุงหนุ่ยก็จะหยอดบนโคกก่อน เพราะว่า ทางด้านล่างนะครับ ทางด้านล่างที่ว่าเป็นดินดำน้ำซับตรงนี้นะครับ รถยังลงไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องรออีกสักแดดหรือสองแดดนะครับ ส่วนปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยรองพื้นที่ลุงหนุ่ย ปีนี้ ลองปรับเปลี่ยนลองมาใช้ดูนะครับ ก็เป็นของตระกูล CP เหมือนกันนะครับ เป็นหมอดินนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี สูตร สิบ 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 นะครับ อินทรีย์เคมีก็จะมี ธาตุอาหารหลักนะครับ สิบ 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 แล้วก็มี เม็ดขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ผสมลงไปด้วย เดี๋ยวเนื้อให้ดูนะครับ ว่าเนื้อของ สิบ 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 มันจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ นี่คือเนื้อปุ๋ย สิบ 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 ของ CP นะครับ เป็น อินทรีย์เคมีนะครับ ที่เห็นเม็ดดำๆก็คือ นี่คือขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่อัดเม็ด แล้วก็เป็นปุ๋ยผสมนะครับ เป็นปุ๋ยผสม นี่ครับ นี่สิบ นี่เป็นไนโตรเจนนะครับ แบบวงแหวนนะครับ สิบ แล้วก็ สิบตัวท้าย นี่นะครับ เป็นสีนี้ และสิบตัวกลางจะเป็นสีออกเทาๆ เหมือนเม็ดขี้ไก่นะครับ นี่ครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมครับ ถุงมือหนุ่ยก็เป็นถุงมือดำพอดี ครับ ก็จะเป็นสิบ สิบ สิบ แล้วก็มีเมล็ดขี้ไก่ อัดเม็ดผสมลงไปด้วย ก็จะได้ปรับปรุงดินของเราไปด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเมล็ดของ cp F สิบหก นะครับ เบอร์สองนะครับ หนุ่ยก็จะหยอดไร่ละประมาณ สามโลสองถึงสามโลห้านะครับ ไม่เกินนะครับ ไม่ควรเกินนี้ นี่ก็หยอดไปบ้างแล้วนะครับ ตรงนี้ ตรงนั้นก็ยัง ดินเละอยู่นะครับ ยังลงไม่ได้ก็เว้นไว้ก่อน เดี๋ยวหยอดด้านบนเสร็จก็ลงไปเก็บด้านล่างต่อนะครับ เดี๋ยวเราลุยแล้วก็ตามผลงานของ ค่าย CP กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ หรือปุ๋ยรองพื้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ